กูตะโกนให้
ครับโกยครับ
Where are you Dancing Where are you Heaven
Where are you ครับ
Where are you เฮ้ย Where are you
ได้แต่หวังว่าเธอจะอยู่ตลอดไป
ใครโหลดเพลงเอาวะเทสแม่งได้ปะเนาะเทสดีจัดอะ
เซฟไทยบ้านผมอ่ะอยากได้ฟังเพลงเอามาตัดแล้วนี่หว่ากลับมาก่อนได้บอ
อยากได้ฟังเพลง อะไรอะไร
ใจหายใจ
แต่ตรงมูเก็บได้
เอาสามเจ็บเอาสามเจ็บเอาสามเจ็บ
แล้วขอสามเข้าไปใน
ไอ้สมองเจ็บมากสมองสามอ่ะ
เข้าใจ
หมดแล้วนี่ใช่ปะ
น้องหนึ่งมาน้อง
สมองอยู่สมองเลย
อาจจะน้องหนึ่งนะไม่มาไม่มาสามหนึ่งไม่มาสามหนึ่งไม่ไฟ
เขามี
ส้มส้มปอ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 
เฮ้ยไม่โดนนะ
ไม่น็อกไม่น็อก
ชนไปก่อน
ปั๊มยากูปั๊มยาระเบิดเหรอ
จะมา
ตัวกูตัวถังกูตัวถังกู
ระเบิด
ระเบิด
กระโดดยิงได้ป่ะมันเจ็บแล้วด้วย
บังรถเขา
เจ็บมากเลย
เจ็บแล้วตาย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 
ไปรับสมองได้นะ
เออมันสมองแล้วเอ้ยมันอันนี้แล้ว
ถ้าเจอน้ำมันได้ปะ
คนครับผมเบลมากับ
น้ำมันอ่ะถังน้ำมัน
เออกูรู้
แต่ยังดีที่มีรถ
เราบังก่อนขอบังก่อน
ใช่
โทษสมองไปก็ได้หลัง
เขาหัวเบลมอสมาเรียบร้อยครับบีนจัดไป
เอาตลอดเลยไป
จัดเลย
เลย
ตลอดเลยเขาตลอดเลย
ออกมาจากเพื่อน
แต่มาสามมาอยู่ได้เว้ย
ที่กำบังก็เรียบร้อย
เปิดบ้านอะมึงรถถังอะชิว
คนเดียว
ตีตายหนึ่งหรือผิดตายหนึ่งวะเออตายหนึ่ง
บีนรู้สเปรย์มาแล้วแม่ไปถือ
อุ้ยเจ็บมากนะ
จังหวะนี้สวนก็มาเจ็บเหมือนกันครับบีนไม่ขาด
น็อกแล้วเออน็อกแล้วน็อกแล้ว
จัดให้เลย
ใช่ครับผม
คือให้หัวไปแล้วนะแต่ว่าเป็น
ทำได้อยู่
สมองปิดบ้านเล็กแล้วก็เผื่อไประเบิดได้
ติวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เอาคิวนั่นได้เว้ยผมว่าเนี่ยที่พี่มีทั้งหมดเนี่ยเอาเลยอาจจะสโมกไปก็ได้นะ
จังหวะชุบนี่แหละ
ปิดบ้านอะบ้าน
สวยงามไม่รอดครับลูกนี้
เรียบร้อย
เกือบได้สองครับออกขวาไปหน่อย
พี่คุณเฟรมบอกไม่ได้นะคิว
มันเดินเอาแบบโล่งๆเลยนี่หว่า
เออ
มันโล่งเว้ยมุมมันหน้ามุมมันเนี่ยกระโดด
หยับมา
โอ้เขาล็อกขาดแฟดครับ
มีแกรเนต
โอ้โหซ้ายเข้ามา
เคาะแล้วเป็นทางด้านของ
นี่ต้องสมองแถวนี้เว้ย สมองขวาไม่ออกเสร็จแล้ว
เพราะตอนนี้คนน่าจะเลือกทีมบ้านเราเยอะแล้วตรงเนี้ยตรงมาสองก็จะอยู่ไม่ได้แล้วน่าจะมาที่ใครมีบูโซนปะ
ต้องเดินออกมาจาก
ไม่มีกูไม่
มีกูมีเน็ต
ไม่มีบูโซนเลยฮะ
ไม่มี
มาชิดขอบวงอย่างนี้ก็อาจจะ
ระเบิดเยอะระเบิดสองลูกสมองนะ
เออมาสองก็ต้องมาไอ้ตีนั้นทีมพี่ไฟแน่เราอาจจะต้อง
ไหลมาได้
หุบหน่อยป่ะอาจจะต้อง
เหลือต้องหุบฝั่งใครฝั่งหนึ่งก็เนี่ยไม่กลัวรับพี่ไฟได้เว้ยส่วนบ้านนี้มันทีมบ้านเล็กแน่นอนเดี๋ยวกูยื้อบ้านเล็กให้
เดี๋ยวกูติด
เราช่วยพี่ไฟเลย
อาจจะ
เอออ๋อได้ทางนั้นได้ทางนั้นได้ติดที่โฟถอยก็ได้งั้นนะ
เจนจีมูมาแล้วเข้าไม่ได้
เฮ้ยมันจะลงเล่นข้างล่างเว้ยบุรีรัมย์อ่ะจะลงเล่นเชื่อมกู
บุรีรัมย์มาดักก่อนแต่กลาย
ไปไป
เฮ้ยถ้างี้บุรีรัมย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะทีมเรา
สวย
แฟดได้ริวไปครับแต่เขาจะซ้ำระเบิดมาลูกนี้แล้วเจน
น้อยน้อย
กูเล่นกับซูโม่นะ
มีตัวครับอยู่บุรีรัมย์มีตัวครับอยู่นะ
ยาก
เอาตรงไหนวะโซ
น้องสามแล้วข้างล่างน้องน้องหมดแล้ว
เสียเปรียบครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราค้ำตัวท้ายนะบุรีรัมย์อ่ะ
เหลือการ
เรื่อง
เอ้ยไม่ขับรถนะเตรียมมาเตรียมมาเตรียมมา
เตรียมอยู่ครับ
ไม่
เฮ้ยเจจีเล่นหลุมเจจีเล่นหลุม
ไว้ให้แล้วด้วย
ลงไปแทนได้ปะ
หนึ่ง
ยิง
ไอ้น้อง
เจจีน้องสองวะสวย
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนี่
ได้เจจีตัวท้ายแล้วเจจีน้องอยู่บ้านสองตัวนะ
หาตัวท้าย
มึงต้องอย่าให้บุรีรัมย์มันลงไปข้างล่างเว้ย
กูดูบุรีรัมย์ให้อยู่
บุรีรัมย์อยู่ตัวค้ำอ่ะ
หาตัวท้ายเจนจีดิ
แบบนี้คือ
ตัวท้ายเจจีอยู่ซ้ายหน่อยเว้ยทิว
คุณเฟรม
โอ้โห
น่าจะกำลังวิ่งปะเนี่ย
พี่ไฟแวมตัวท้ายอยู่ตรงไหนมา
อยู่ค้ำอยู่เนินค้ำ
เนินค้ำเนินค้ำเนินค้
เชื่อผมเถอะ
จะเป็นเน็ตตัวเอ็นเจนให้
ำกูรอดูเจนจีอยู่
มีใครดูทวิตอยู่ปะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูขาดดูขาดดูขาดชิวชิวชิว
เคลียร์ได้จะเป็น4-4เลย
รอ
ยื้อได้อยู่
กูหาเจนจีให้อยู่อ่ะ
ได้หรือเปล่า
มันยังชูไม่ได้ใช่ปะ
พี่ตัดพี่ตัดพี่ตาย
ได้ทวิตเล่นมาให้จบอันดับที่4ไปนะครับ
ให้
เจอ
เอ้ยตัวค้ำเจ็บตัวค้ำเจ็บตัวค้ำเจ็บตัวค้ำบุรีรัมย์เจ็บ
มิชชั่นเนี่ย
หายิงเจนจีเลย
คนเท่ากัน
หายิงกูดูตัวค้ำเหมือนกันนะ
แกเนตมาไหล
ตาย
ได้คิวตัวนึง
เนี่ยลูกนี้ทิกเกอร์ได้ลุ้นไหม
ได้ลุ้น
โอ้เลยไปหน่อย
ตายหมดสวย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 
มันถึง
เลยงูเฟดลุงงู
บุรีรัมย์ตายยัง
เลยตอนนี้
บุรีรัมย์ไม่ตาย
หมดแล้ว
เราไม่ตายบุรีรัมย์ไม่ตายบุรีรัมย์ตัวเดียว
พี่ราคากูหนึ่งได้ปะ
แล้วรับบุรีรัมย์
ไม่ต้องบุรีรัมย์ตายก่อน
สโมกเล่นดิเมื่อไหร่ซ้ายกูไม่ได้ปะเนี่ยเฮ้ยซ้ายกูเหมือนจะฟรีอยู่นะ
ค้ำให้เพื่อนโอ้แล้วส่ง
มาดิขยับมาซ้ายมาซ้ายดิ
มาสามมาสาม
เออมาสองให้นะ
มาสามกูดูได้มาสามกูดูได้
ธนดลเปิดหนึ่งก่อน
แทบอยู่นะแทบอยู่นะเหมือนเดิม
น็อกแรก
ต้องขวาต้องขวาสุดนะพี่ทิวระเบิดได้พี่
กูเนี่ยเช็คใกล้กูเนี่ยเช็คใกล้ไปแล้ว
มองได้หมดเลย
มาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
สองตัวนะสองตัว
วันนี้พาไปยิงมิชชั่น
ตัวนี้ตัวนี้
โดนได้หนึ่ง
พาไปกินตัวแล้วพาไปกินตัวแล้ว
น้อง
หวานเจี๊ยบเลยตรงนี้
สองสองแล้วมาสาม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 
โ
อ้โหเอาอยู่
เดี๋ยวเราเลยนะ
สมอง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 มาสามสมองมาสามสมองมาสามนะ
เรียบร้อย
โอ้
ยวงเข้าแบบชิบหายไปบอดไม่ได้เลย
แล้วเราก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับบล็อกวันนี้
วงแม่งดูดจัด
กู15 คิวเหรอ
ตึงไว้หรือเปล่าครับวู
ได้สาม
ตอนนี้ยังเข้านะเล่นเพื่อ
ลง
หายใจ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 เฮ้ยเดี๋ยวมึงอันนี้ดิโหลใส่มันดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้กูตะโกนให้
ครับโกยครับ Where are you Dancing where are you Heaven
Where are you ครับ
Where are you เฮ้ย Where are you
เราบอกไม่เอาไอ้ <laughs> เราไอ้ทอมสะกิดหน่อยแม่งเอาเลย
ไอ้ท็อปเปิดกูตามไงต้องมีตัวเปิด
บอกไม่เอาล็อกไม่เอาล็อกไม่เอาล็อก
กูเห็นไลน์เพื่อนนะกู พูดไม่ได้ จินตามลอยมา
จินตนาการมันอันเนี้ย
เดินผ่านมาในห้องน้ำเลย
รอบตัวเรามีใครปะวะลองเล่นเหลี่ยมมันดักเราแทนนะไอ้
คือมีลำนี้เราไม่ได้หรอมั้ง
หมุนดูเมื่อกี้ไม่เห็นใครนะ ถ่ายรูปแล้วทิวดังจัด
เสียงอ่ะดังจัด
เออ พรุ่งนี้วิ่งที่ไหน เช้าเหรอ
เย็นก็ได้เช้าไม่ตื่นหรอกมั้ง
เอาแล้วเย็นจะไปวิ่งได้ไงเรียนเย็นไม่อยู่นี่เหรอ
อะไรพักวันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
พักอะไรก็วันพักเขาก็ให้มาสนามไง เออ
เออว่ะ
วิ่งกลับโรงแรมไหมล่ะ
<laughs>
กับโรงแรม
วิ่งเสร็จไปขึ้นมา final อีกรอบหนึ่งได้เลยอะ
แล้ววงอัปเดต
ได้ไหมหนึ่งอ่ะ
ขึ้นไปขึ้นกลับไป
ทวิตเตอร์ไม้
ขึ้นกลับไปบีเอ็มเลียไป
นี่คือมาสามเลย
เออมันมีกี่ตัววะเนี่ย
สามล่างเหรอ
ได้คิวแล้ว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 ต้องรีบนะ
ทีมหน้าออกศูนย์นี่ไม่ได้ไปเหมือนกัน
เอาเลยกูเราในห้องน้ำเอาเลย
อย่างโกงอ่ะ
FULL SENSE มาดู FULL SENSE มา
ไปแล้วไปแล้ว
เคลียร์ห้องน้ำ
มันน็อกมันตามมัน
โดนแฟนน็อกดาวน์
แล้วถังแล้วถังแล้วถัง
แล้วทิกเกอร์น็อกไปอีกหนึ่ง
โดนสโมก
คนเดียวครับผม
ได้ครับผม
โอ้โหจัดเกมนี้
ขันไปข้างในได้ปะขันไปข้างในได้ปะ
มาแจมด้วยครับเมื่อสักครู่นี้เบลมอส
มีไฟอยู่เปิดดิ
มาเบอร์ดี้เคอร์ตี้ที่เป็นหรือเปล่า
อะไรใครเปิดวะประตู
เซฟ
ปิด
โอ้โห
ไม่เปิดวะ
มันต้องเหลือตัวถังเว้ย
เดี๋ยวดิ
คือห้องน้ำนี่มาชาร์จเสียหายจัดเลยนะแต่ก็มากัน3ที่
ถอย
แต่ตัวเองก็เจ็บ
รถถังเว้ยรถถัง
เรียบร้อยปะ
ขึ้นรถ
ไม่ยากเลย
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ใครเปิดมึงไม่เห็นได้ไงอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าเปิดประตูให้หน่อย
ไม่ก็กูไม่ได้เปิด
มันอยู่สโมกไอเทมอยู่สโมก
มันโดดรถถังลงมาเปิดรอบนึงแล้วมันก็ถอย มันเปิดให้มึงอ่ะมันได้ยินบอกว่ามึงเปิดอ่ะให้เปิดมันก็เลยโดดมา
เออเปลืองหวานพอดีเลยเหรอ
ไฟได้กี่ตัวไฟได้ตัวเดียวใช่ปะ
ได้น็อกสองแล้วโดนรัดนะ
ยากจัดอะวิธีวงเนี้ย
เออมึงหลับ
กูคันบังให้อยู่ไหม
ไปเราซ้อนเลย
สองคันเลย
สวยงาม
เราซ้อนในไฟเลย
ครับเก็บมา
กดหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
สวย
ตัวนึงน็อกหัวแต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 ก
หนึ่งนัดเก็บสองครับผมหายครับโอ้เหลือแต่เส้นใหญ่
เอาปิดดิเอาปิดดิเอาปิดดิ
ไปด้วยครับผม
ก๋วยเตี๋ยว
เจอตรงรถมากูนะ
ก๋วยเตี๋ยวมา
อาจจะมีขึ้นมาเนี่ย
มันเหลืออีกสองเหลืออีกสองไม่วิ่งไม่วิ่งกูดูอยู่ไอ้ข้างในโกดังไอ้ไม่วิ่ง
มันเลย
เจ็ดนี่
อยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านนี้เว้ยเออบ้านเล็กอะบ้านเล็กฟอลคอนบ้านเล็กฟอลคอน
ธนดลมาแจม
โอ้ไฟป่า
โอเคมายิงมึงอะ
โอ้โดน
โดน
มาหน้าต่างอะโอเอ็มอะ
อีกลูกหนึ่งแบบนี้น่าจะ
สกิด
โอ้โหสกิดนิดเดียว
น้องหนึ่งว่าก่อน
สวยสวยสวยเออ
มันบุซนซ้ำมั้งน่ะ
เบิร์ลูกนี้ยัดเข้าไปอีกหนึ่งลูกหน้าต่างแม่
เดินซ้ายต่ำดีกว่า
แล้วก็โดนตัวหลัง
หลังมาหลังมากลับก่อนกลับก่อนมาหนึ่งไปจะวิ่งลงบ้านเก่า
สำหรับริว
เก็บทวิตเตอร์ไปหมดแล้ววงอัปเดตเข้าเวอร์ตัสโปร
โอเค
เอาไม่ได้วะ
เออ
คิดว่า
น่าจะเอาได้เว้ย เอานี่แหละงูนะ
ไป
มาเลยเดี๋ยวกูเล่นบ้านมาให้ค้ำมาให้มันเออนี่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายหลังบ้านซ้ายหลังบ้านซ้าย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาสามแล้ว
น็อกอีกหนึ่งเนี่ยก็มาแล้วหลงอ่ะอุ้ยเกมนี้หลงแบบ
ไม่ใช่มันไม่ได้แล้วเพราะ
ออปชั่นเยอะไปแล้วออปชั่นถมแล้วให้ท็อปขึ้นได้แล้วน่ะ
มี
มีปะ
มีแค่สโมกเอง
ผมว่าชันแล้ว
ใส่ลูกเดียว
ถ้ามา
สองลูกเหรอ
ถ้ามากูเทมาสี่เลย
กูมีเน็ตอะแล้วเดี๋ยวเทเอาขวาได้นะท็อปกูกำแล้วกูกำแล้วกูกำ
กลับมาได้ปะเดียวกลับมาได้ปะกลับมาได้ปะ
ไปมาไฟเดิมมาไฟเดิมมา
อะไรวนกลับมา
ข้างหลังเข้าอ่ะไอ้เหี้ย
แฟดแฟดแฟดดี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 
แล้วไฟแล้ว
ไม่น่าใกล้เลยนะ
ไฟเยอะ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 
รอเลย
กูฉีกขวาให้กูฉีกขวาให้กูฉีกขวาให้
แล้ว FULL SENSE มายิงฝั่ง
แล้วนะ
หลังรถหลังรถหลังรถ
ชนะนะ
ชนะอยู่แล้ว
ข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บ
น้องชาย
เรียบ
กันนะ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 
ลองบนลองบนหัวบนหัว
เอาละ เอาแล้ว
คนหนไม่โผล่คนหนไม่โผล่โผล่หรอก
ตัดบล็อกไป
คนหัวสามตัวนะเว้ย
สามตัว
ตัดบล็อกไป
เด็ดมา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 สวย
รอ
ไดมิเตอร์ขึ้นไป
โอ้โห
ขึ้นไปปิดจบ
เอาน้องน้องน้อง
น้อง
ตัวท้าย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 
สี่
สวยสวยสวย ลองบ้านมานะทิว
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ
กลับมาแล้วไม่รู้ทัน
ระวังขวานนะครับ
แล้วอันนี้ไทเซอร์โฟ
ท่านได้นะ
ไม่ออกมาเล่นอีกเหรอ
ยังพาสซีฟอยู่เหรอ
ไม่แต่แบบนี้ดี
ตัวถังตัวถังตัวถัง
โอเอ็มก็จะลุ้นว่าเออวันนั้นโป
ไม่กล้าเว้ยไม่กล้าเว้ย
มึงสเปรย์รถมึงสเปรย์รถถังได้ปะ
ยังไงแม็กหนึ่งเว้ยรอก่อนรอแม่งรีบ
แล้วดีดเข้าไปหาเวลาโปร
แม่กระบะซิ่งนะ
ระเบิดแล้ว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 
โดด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 
สวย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 
หลังรถหลังรถหลังรถ
สวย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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หวานเจี๊ยบ
โอ้ยบอก thank you
เฮ้ยชิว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 
ฟูเซนนี่คือของดีฮะคุณผู้ชม
ซ้ายมกซ้ายมกซ้ายมก
นี้
ซ้ายมกมาสองมาสองมาสองมาสามมาสาม
เออกูไฟที่ต้นไม้ไฟที่ต้นไม้
บ้านจะไม่เดินนะบ้านจะไม่เดินนะ
ชิวชิวชิวบ้านไหนเป็นเศษปะไม่มาครบเว้ย
นี่ที่ผมย้อนกลับไปพูด
เดินเคลียร์ปะ
ถ้า
มีแฟลชสองลูกเหรอ
เดินเดินเดินซ้ายได้นะเว้ยซ้ายสุดอะซ้ายสุดสองคนเลย
มาสี่สองตัวมาสี่สองตัวมาสี่ไกลอ่ะ
ถอยแล้วดิทางน่ะ
เออต้องเดินชิดซ้ายนะเว้ยขวาลอง
ไม่เจอไม่เจอขวาไม่เจอมันถอยไปแล้ว
มากูมากู
มันวิ่งพ้นไปทาง
มันถอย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 
หลบมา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 
เหมือนเล่า
ไม่ต้องเสร็จไม่ต้องเสร็จแล้วไม่ต้องขวาเล่น
พูดว่า
จะปูเรื่องไง
เขาก็ตัด
เดี๋ยวให้ขวามันดันตรงกูมากเลยว่ะตรงนั้นเนี่ย
เออไปดิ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 หมุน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 ได้หมุนได้หมุนได้
4บวก
ได้ที่ดีแล้ว
แต้ม
ซ้ายล่างแค่กันไม่ให้มันมา
บ้านไม่กล้าเล่นเลย
ฟูเซนแล้วฟูเซนตัดเอ็มเลียตัดเอฟเอ็นคุณก็รู้อยู่บารมี
จำได้นะเว้ยบ้านไม่เล่นเลยวะ
ก็คือทิกเกอร์ไม่มีผลเลย
ใกล้จัด
แตกไปที่หัวแตก
เห็นไหม
เออ
โง่ขึ้นไป
ไปทีนี้เลยเห็นมาสามแตกไปสองตัวอยู่สองตัวอยู่ด้วยกันสองตัวนะ
เออ
ไม่มีของว่ะ
นิดเดียว
มาด้วยกัน
มีแฟร์ปะ
ลองแวบดูดิ
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
โอ้โห
สงสัยโหลดไม่พอจังหวะ
เอาน้องซ้ายน้องตัวน้องซ้ายน้อง
แล้วหิน
ซ้ายสุดน้องซ้ายสุดน้องซ้ายสุด
ขอยิงขอยิงขอยิง
ไม่ได้แซงที่หนึ่งวะ
เออ
เดี๋ยว
ไม่ได้แซงหรอก
กูเจ็บว่ะกูต้องปั๊มนะกูต้องปั๊มนะ
ทิกเกอร์เดินแล้วครับ
หลังรถนะพี่เจอ
ทีไนตี้
เก็บได้
อยู่หลังโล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 ่
มีสวนหรอก
ตาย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 
ได้ปะ
สมองให้สมองให้สมองให้รีได้รีได้
น้องไปแล้ว
โอ้ยผ่านเข้ารอบนะครับ
ผ่านต่อไปพี่เดียว
ดีใจเลยครับ
เฮ้ยมาสี่ตัวมาสี่ตัวมาสี่ตัวนึง
เฮ้ยใครกำเนิดอ่ะมันกำเนิดนะท็อป
ถือเนตมาอย่าง
มาแล้วโอ้โห
เอานิกซี่ยิงไกล
โอ้โหนี่อุตส่าห์เป็นส่วนหนึ่งอะออน
เติมพี่ไฟสวยจังวะ
บอกโถ่เอ้ยยังไงก็มีช็อตเนี้ย
เนี่ยมัน
โอ้โห
ไปสมกบังหน้ามันหน่อย
มีสองลูกมาด้วยกูมาด้วยกูมาด้วยกู
สมองเลยมึงสมองเลยมึงสมองเลย
ไม่ต้อง
ข้างหน้าเลย
ก็แซง
คนหนึ่งตัวนึง
โดนมุมขวาว่ะ
ไม่ต้องปิด
ไอ้กูโดนมุมข้างหน้าว่ะมันสแนปฟรีว่ะ
เออว่ะ
ถ้าสมกปิดแล้วเดินได้เนินนั้นอ่ะเออสมกไปเยอะ
ต้องสมองปิดแล้วเล่นเอาอ่ะ
แล้วโดนกับ
มาเล่นหน้ากระดานเว้ยมัน
นี่คือ
ไม่น่าปวดหรอก
โอ้แบบเดอะการเดียน
กูคานดูซ้ายให้
เอากู
ที่ขาไม่ได้เลย
น้องตัวนึงอีกตัวนึง
ใช่
อ๋อ
จังหวะยิงของแฟดเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยคุณไปเนี่ยโอ้ยกระโตกกระตาผมจะชมน้องอยู่
ไปไม่เจอใคร
แล้วพีคมามุมนี้แน่เป็นไงช็อตนี้
ไปไม่เจอใครเลย
บอกแกชมน้องน้องเก็บไก่มาแทบไม่ถึงน้องอ่ะ
เนี่ยคุณ
ซ้ายล่างแล้วก็เดินกลางเดินเดิม
แมท
ซ้ายล่างแล้วก็เดินเดิมมาสอง
ครับ
ออปชั่นไม่มีแล้วด้วยครับ
เฮ้ยมาสอง
มามามา
ไปเล่นเลยหน้าพี่ต้องเล่น
หน้าไฟมีตัวนึง
ได้อยู่แล้วเป็นทางของเบบี้ครับผมครับโดนไปแล้วไหลขึ้นมา
ได้เลย
เรียบ
ได้มาสี่ได้มาสี่
สี่
ถ้ายิงตัวไกลน็อกได้อยู่
ไปแล้วไปแล้วได้มาหกอ่ะ ได้มาตอนท้ายเลย6ตัว
ดูเฟรมนี่
สวยแล้ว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 
สวยแล้วเว้ย
เฟรมได้2เว้ย
สามไม่ได้ไม่ทำกันเลยนะเว้ย